ตัวนี้เหลือแค่ห้าตัวสุดท้ายนะครับ
อ้าว ห้าตัว
เห็น
นี่
อ้าว หยุดเลย <laughs> หยุดจุ่มเลย
มันน่ารักมากทุกคน
ดี หนึ่งห้าหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่นะครับ
เสียงใครวะ เสียงเหมือนม้าร้องเลยเมื่อกี้หมา
หนูไง
เอาเหรอ ไม่มันแบบเอาเหรอ
เนี่ยสองตัวนี้ใช่
พี่จุ่ม
สองตัวนี้ต้องใช่
หนูอยากได้อะไรชีสเหรอ
ชิมไม่มีในนี้แล้วไม่ได้อยากได้ชิมพี่นนท์หรอก
เออเออเออ
หนูว่าอันนี้น่าจะสวย
อ่า
น่ารักอ่ะ
กับอันเนี้ย
อันนี้น่ารักนะเอาจริง
นี่พี่จุ๋ม secret คืออันนี้ค่ะ
เป็ด วี สาม ยังไม่มาครับ
อ๋ออีกสองตัวพี่ F อีกสามตัวแล้วไม่งั้นหนูก็ F หมดแล้วเนี่ย
ดีด็อกหนึ่งเก้าสี่นะดีด็อกหนึ่งเก้าสี่
พี่บุ๋ม secret ตัวนี้
อีกสองตัว
ตัวกลาง
ขี้เล
อืม
สวัสดีเพิ่งเคยมาดูเหรอครับ
เจ็บเขาบอกว่ามันเป็นอะไรเอ้ยตอนนี้ไม่เท่าไหร่
ขอ ชอบตัวอยู่ในกรงเขาบอก
อ๋อในกรงนี่
ดีด็อกหนึ่งเก้าสี่จ้าหนูเอาอีกสองตัวพอจริงละ
น้องเหมือนหลบอะไรอยู่
เก็บเลยนี่เก็บเก็บไม่เอาละเนี่ย
อุ้ยเขาบอกหมูเด้งงอแงว่ะ แรงเกินนะ
ดีด็อกหนึ่งเก้าสี่นะครับดี
อันนี้เก็บ ยัง
เหลือสามตัว
ด็อกหนึ่งเก้า
ไม่หมดนะ
สุดท้ายค่ะเออได้แล้วเว้ย
สี่นะ ชีสเหรอ
ใช่ถ้าหมดใส่
อุ้ยน่ารักอยู่นะ
เฮ้ยสวยอยู่นะ อุ้ยดูมองดิโอ้โหดูทำหน้าดิโอ้โห โอ้โหขิงมาเลย
สวยนะเนี่ย
อันนี้สวย
อ๋อทราบค่ะ
โอ้
พี่จุ๋มบอกว่ามันน่ารักเพราะรองเท้ามันเป็นเลยนะ
หมายถึงอันนี้
น่ารักน่ารักเพราะรองเท้า
เออรองเท้าแต่รองเท้ามันเหมือนรองเท้าทุกตัวมันเป็นเหมือนกันเลยนะ
เขาน่ารัก
อีกตัวหนึ่งค่ะคุณแม่เร็ว
เขาเป็นช่างเย็บผ้าปะ
นี่
ช่างออกแบบเสื้อผ้าไหม
หมดบล็อก
หายค่ะ
ตัวสุดท้ายครับ ดีด็อกหนึ่งเก้าสี่
ใช่
สี่ร้อยห้าสิบตัวสุดท้ายนะ
ทำไมน้ำมันน่าอย่างนั้น
F ครั้งแรกติดเลยดีใจจังดีมากเลยค่ะคุณพี่
ตัวไหน อ๋
ขอบคุณครับ
อุ้ยโอ้โหโอ้โ
อไอ้ตัวนี้โอเคนะ
ว
ห
ไหนีปู่แลกกับชีสไหมล่ะแลกกับชีสไหมล่ะโอเค
เป็นไฟอ่ะ ได้ได้
ไม่
อุ้ยจริงเหรอ
นี่ ต้องงอนต้องงอน
อุ้ยจับ
รองเท้าน้องน่ารักเพราะเท้า
ไม่ตัวนี้แลกกับชีส
ตอนนี้เขาไม่ชอบชีสแล้วตอนนี้
จริงเขาทำถึงมากเลยนะ
ตัวสุดท้ายนะดีด็อกหนึ่งเก้าสี่นะซิก้าคอใหม่นะครับ
ตัวนี้โคตรอาร์ต
อ๋อน่ารัก
เออ
เออชอบงาน
สี่ร้อยห้าสิบ
ตอนแรกดูไม่สวย
ชอบงาน
สี่ร้อยห้าสิบ
สวยเฉย
ทำไมเขาแปะอะไร
หมดแล้ว
ไอ้ตัวนี้ที่หนักๆใช่ไหม
ไม่ให้มันแอบปะเออนี่มันจะ
ใช่ปะ โอ้โห
โดนกับกรรไกรไง
อ๋อ
ใจเย็นนะ
ชอบตัวเนี้ยชอบตัวเนี้ยอืม
อ๋อช่างตัดเสื้อ เอออันนี้น่ารักนะ
ไปเก็บค่ะเก็บเข้าตู้เลยค่ะ
เอาเก็บเข้าตู้ค่ะ
เขาไปช่างเย็บช่าง
ทิ้งทิ้ง
สวยมาก
ช่างตัดเสื้อ
อันนี้ดีนะ ไม่แต่หนูว่ามันไม่ค่อยสวยพี่บุ๋มสวยกว่าเยอะเลยอะ เป็นไง
แน่นอน
จริงเห็นไหมเห็นปะพี่พี่ก็บอกเป็นไง
มา เรามาต่อด้วยของที่ราคาดีมากๆจะบอกว่า
พี่เดีย พี่เดีย เข้าตู้
อันนี้ก็
อืมอืมใช่
ไปหักคอพี่นนท์มาเหมือนกัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ทุก ทุกคนจะตกใจกับราคาจริงๆให้แค่วันนี้วันเดียวนะครับ
อันนี้น่ารัก อืม ขายนี่ไงกง พี่พีทำตกใจอีกแล้วเหรอ
ใช่ให้แค่วันนี้วันเดียวให้แค่วันนี้วันเดียว นี่วันนี้ได้ราคานี้บุ๋ม ดูนี่
วันนี้ตกใจหมดแล้วนะวันนี้ไม่ถึงสามร้อยหลายรายการแล้วนะ
ราคาดีมาก
ทุกคนเตรียมตกใจแล้ว
ใช่
พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์ช็อตแล้วค่ะ
น้องชื่อน้องชื่อลีล่าลิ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 ลุลุเละ
ลีล่าลีอ๋อ
โอ้
Lucky Cat ไง Lucky Cat ที่คนถาม
อ๋อ อันนี้เป็นตุ๊กตาล้ม ลุกว่ะ
Lucky Cat แล้วทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้
พี่จุ๋ม
ราคาที่ทุกคนจะได้
อุ๊ยอุ๊ย
พี่เก่ง
คือเท่าไหร่ครับ
ไม่หนูอันนี้อยู่แล้วมันก็ต้องประมาณหกเจ็ดหกเจ็ดร้อย
ใครเป็นสายแมว
วันนี้ที่ทุกคนจะได้น้องตัวนี้ซึ่งเข้าใจว่าฮิตด้วยมีดอกไม้ มีรูห้อยพวงกุญแจ
ถ้าได้ ถ้าได้สามสีสีขาว
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ฮะ เอาอีกแล้วไม่ถึง
ถ้าได้สีขา
จริงๆ
สามร้อยอีกแล้วเหรอ
วสีดำสีสามสีจะเลิกเล่น
พยพยายามจะขายให้ราคาดีที่สุดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทน้องฮิตมาก
ฮะ แม่ไม่ถึงสามร้อยอีกแล้วอ่ะ
คุณบุ๋มคุณบุ๋มขายเก้าร้อยคือคนละตัวเหรอ
มันคือน้องตัวนี้แหละ
อันเดียวกันค่ะแต่อันนั้นสีดำ
โอสี
บอกว่าสี
ใช
หายาก
ดำแรก่
สีดำจะขายแยก
สองร้อยเก้าสิบเก้าใครได้สีดำไปเอาน้องตัวอื่นไปเป็นเพื่อนราคาดี
ฮะ
พี่จุ๋มมาดูอันนี้
มากไม่เคยขายราคานี้มาก่อน
อืม
ใครจะเอาเอาได้ C Cat หกศูนย์หก
ทำไมกลิ่นเหมือนกะปิเลยวะ
อืม
จุ้ยยายเก่งต้องชอบแน่เลยอ่ะ
กูว่าแล้ว
เอาแล้วเริ่มละเริ่ม
C Cat หกศูนย์หก น้องตัวนี้เข้าใจว่าหลายคนรอน้องแมว
พี่เก่ง สีขาวอุ้ย
สองร้อยเก้าสิบเก้า C Cat หกศูนย์หก
อ๋อเป็น
นะครับ
ยังไม่เข้าไทย
หรอ
จริงอันนี้ยังไม่เข้าไทย
ยกบล็อกเท่ากับแปดน่ารักมาก
อุ้ยสีสวยมาก
อุ้ย สวยอ่ะ
สีม่วงสวยมาก
น่ารักทุกตัว
ตอนนี้กูไม่รู้
จะมาตั้งเอียงอย่างนี้
อุ้ยเร็วมากราคานี้ที่ขายคือราคาที่ไม่เคยเปิดที่ไหนเลยนะ
จะโฟกัสไหนแล้ว
ถ้าหนูได้สีดำถ้าหนูได้สีดำ
จังหวะ
พี่พีอันนี้มันหก
สอง
สีขาว
ร้อยไม่ใช่หรอ
ใช่
ก็ไม่แปลกใช่ไหม
ฮะ
หนูก็ไม่แกะกลมอ่ะ
ปกติอะมีคนขายอยู่หกร้อยด้วยนะครับนี่คือ
ไอ้เต้ากับไอ้ตากลมอ่ะ
ใช่
สองเก้าเก้านะไม่ข้ามสามร้อยใครจะเอาเอาเลยมีไม่เยอะ
โอ้
C Cat หกศูนย์หกเอายกบล็อกพิมพ์เท่ากับหกตัวนี้ฮิตด้วยถามกันอยู่หลายคนมาก
C หกศูนย์หกค่ะ
ใครเอามากกว่าหนึ่งกิฟเท่ากับจำนวนมานะคะ
หางด้วย
มียกบล็อกไหมคะคุณพี่ ยกบล็อกเท่ากับแปดไปเลยค่ะจะได้นี่
ยกบล็อกเท่ากับแปดยกบล็อกเท่ากับแปดนะครับ
สีตามนี้เลยค่ะ
สีสวย
เนาะ
ราคาที่ให้คือราคาดีมากนะ
ไม่สีดำเขาขายแยกกันพันกว่าแล้วนี่มาขายสองเก้าเก้างงปะ
สองเก้าเก้าใช่
จริง ไม่จะให้พี่พีทดูราคาอีกทีหนึ่งเพราะว่าพี่นนท์ร้องไห้แล้วเมื่อกี้เห็นเช็ดน้ำตา
อันนี้ได้ไปยังอ่ะ
C Cat หกศูนย์หก
เฮ้ย อะไรหมด อ๋อ
C Cat หกศูนย์หก สองเก้าเก้าวันนี้วันเดียวนะราคานี้จริงๆไม่เคยเปิดราคานี้มาก่อนทุกคนรู้ว่าแมวเนี่ยมีแต่คนถามเนาะตามหาแล้วน้องงานแบบ
เหม็นน้ำปลาของป้าว่ะ ไม่มีค่ะ โอ้ยพี่เก่ง สีดำ
จริง
พี่เก่ง
เนียบมากสุดๆ
ตัวนี้น่ารักจังอ่ะ
ถูกต้องไอ้เก่งถูกตรง
C
พุ่งตรง
หกศูนย์หก
อุ้ย
นะครับ
อุ้ยแล้วปอกโล
C หกศูนย์หก
เป๊ะ
ใครอยากได้น้องวันนี้เป็นราคานี้จริงๆสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะ
น้องเงินกับน้องทอง
เห็นสามสีเลยอะ
หมดไปแล้วสามร้อยตัว
สองสีคือ secret ปะ
ถ้าใครอยากได้รีบ F นะเดี๋ยวมันจะหมดครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ขายเท่าไหร่ดีเนี่ย
C หก
ขายเท่าไหร่อ่ะ
ศูนย์หกนะ C หกศูนย์หก
ฮะงานดีมากนะขายเท่าไหร่เนี่ย
เนเชื่อไหมว่าพี่ขายไปแล้วสามร้อยกว่าตัว
ฮะ
สามร้อยกว่าตัว
เก่งมากค่ะสุดยอด
ไม่ใช่คือจริงๆอ่ะตัวเนี้ยมันต้องหกหกเจ็ดร้อยเข้าใจปะ
แม่
แต่พี่พีทมาให้สองเก้าเก้า
ใช่ ไม่ ไม่แล้วแบบจะบอกว่ามันไม่มีราคานี้ที่ไหนแน่ๆ
จริง
ซีหกศูนย์หกนะใครจะเอาสองเก้าเก้าวันนี้วันเดียวนะ
อุ้ยเจ็ดสิบตัว
แต่ฉันว่าสีดำสวย
ไม่หนูก็เข้าตู้เลย
ไม่หนูว่าถ้าพี่พีทขายหมดอ่ะพี่บุ๋มต้องให้รางวัลอะไรสักอย่าง
ผมได้ครบสามสีได้นี่
จริงๆหนูว่าจริง
พี่บุ๋มไม่สนใจพี่เลยตอนนี้
อ๋อไม่สนใจเหรอ
พี่บุ๋มแก่แต่ขอเล่น
สี
รอวันนี้มันนานแล้ว
อุ้ยเหลือ เหลือสาม
อุ้ยแม่ใจเย็นแม่ใจเย็น
เหลือสามสิบตัวสุดท้ายนะสามสิบตัว
อุ้ยสามสิบตัว
สามสิบแล้ว
สุดท้าย
เร็วเร็วเร็ว
ทุกคน
ซี หกศูนย์หกค่ะราคาไม่ถึงสาม
สาม
สามร้อย
ร้อย
ร้อยสองเก้าเก้า
บาท
สีดำมันหาย
ซีแคทนะครับ
C cat หกศูนย์หก C cat หกศูนย์หก สองเก้าเก้า
อุ้ยตรงนี้น่ารักอ่ะ
สองเก้าเก้า
ยกบล็อกเท่ากับแปดได้เลยค่ะแม่
เออการ์ดมันดี
ฮะ
ห้าตัวสุดท้าย
จริงปะเนี่ย
จริง
พี่นนท์
อุ้ยขนลุกละ
เท่าไหร่ดีอ่ะ
ถ้าพี่
หมดแล้ว
เก็บหมดได้หรอ
จบ
หมดแล้วไม่ได้ซีเค
อุ้ย
จริง
พี่บุ๋มคะ
เธอชอบแมวเทา
พี่บุ๋มอย่าเพิ่งสนใจแมวสนใจพี่พีก่อนค่ะ
พี่พี่ขายหมดแล้วนะ
พี่พีขายหมดแล้วค่ะ
เรื่องของพีทค่ะ
อ้ายกี่ตัวสามร้อยกว่าตัว
ไหนอะการ์ดอยู่ไหนพี่จุ๋ม
สี่ร้อยแปดสิบตัว
สี่ร้อยแปดสิบตัว
นี่ไง
เย
พี่แดงอันนี้
จะบอกว่าราคาที่ให้ไม่มีแล้วนะหมดแล้วครับ
อุ้ย
มีอยู่สี่ร้อยกว่าตัวขายหมดแล้ว
ไม่มีใครขายด้วยนะ
แล้วไม่มีใครขายด้วยราคานี้
ไม่แล้วถือทำไมอ่ะ
ให้เขาดู
กลัวขโมยเหรอ
แลกไหมแลกไหม แลกไหมแลกไหม
อุ้ย
ทำไมทำได้วะ
อุ้ยเอาละเอาละ
ทิ้งแล้ว
ล้มลุกเนี่ย
มีคนมีคนถามว่ามีปักกี้ไหม
หาไปขอบบล็อกของตัวเขานี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
คุณแม่เห็นอะไรดุกดิกดุกดิกอยู่ไหม
เอาปลาไปทิ้งเลย เขาจะใส่กล่อง
ไปไว้ในรถได้ไหม
น่ารักมากเท่าไหร่ดีอ่ะ
มันจะร่วงไหม
แม่หนูบอกก่อนนะเคมก่อนว่าตอนนี้ประเทศไทยยังไม่เอาเข้านะคะยังไม่มีใครมี
เท่าไหร่ดีอ่ะพี่นนท์
อะไรคือที่เลขอยู่ไหนก่อน
เครื่องคิดเลขหนูไปไหน
นี่นี่อยู่นี่
นี่นี่นี่
ได้
พี่นนท์
แล้ว
ได้ได้
มันเท่านี้
แล้วตอนนี้ก็คือมีอยู่นี่แล้ว
มันมาเท่านี้แล้วอะ
โอ้โห
โมยมันไม่มีแล้วมันหายาก
ของพี่จุ๋ม
เจ็ดห้าได้ไหม
เหอะ เจ็ดร้อยห้าสิบไหวไหมคะ
เอาน้องมาเก็บหน่อย
ไม่แต่ว่านี้มันคือไม่มีในไทยนะบอกก่อน
น้องไปไหนแล้ว
หาไม่ได้นะคะแม่แล้วแล้วกิ้งกิ้งอย่างเงี้ย
ใช่ไหมทำไม่ได้เลยเนี่ย
จริง
มีตัวนึงไหม
หุยสีดำเด่นมากเลยอ่ะ
เอางี้ หนูให้เจ็ดร้อยยี่สิบบาทต่อตัวตัวใหญ่นะ
ฮะ
เจ็ดร้อยยี่สิบบาทค่ะปักกี้
แม่ยังไม่เข้าไทยนะ
ดี หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ D Dog หนึ่งเก้าเจ็ดเป็นล้มลุก D Dog หนึ่งเก้าเจ็ด
อุ้ยมีแต่คนบอกน่ารักมาก
D Dog หนึ่งเก้าเจ็ด น่ารักมากทุกตัวค่ะ D Dog หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบบาท
อุ้ยเขาบอกตอนนี้ขอแฟนข้างล่างซื้อไม่ให้ซื้อค่ะอุ้ยแรงเกินคุณนะ
อะไรนะ
ซื้อเองเลยค่ะเขาง้อเขาอยากให้แฟนซื้อให้แฟนไม่ยอมซื้อให้ โอ้โห ไม่แต่คุณคุณพี่คุณพี่บอกแฟนไปเลยว่ามันคุ้มค่ามาก
มันเป็นแมวกวัก
แล้วราคาคือดีเกิน
เหลือสี่สิบสี่ตัวสุดท้ายแล้วอ่ะ
อุ้ย
ราคา
สี่ตัวแล้ว
หนึ่งเก้าเจ็ดคนนี้เท่ากับหกคุณพระ
รหัสเท่าไหร่คะเออรหัสเท่าไหร่
คือพี่ผมน่ารักถ้าใครเป็นทาสแมวอะซื้อไปได้เลย
หนึ่งเก้าเจ็ด
ปักกี้เหรอน่ารักจัง
น่ารักมากแล้วมันล้มลุกเห็นไหม
น่ารักมาก
เป็นตุ๊กตาล้มลุกนะครับ
ไอ้เป็ด
ไม่มีขายในไทยนะคะไทยยังไม่เข้า
อุ้ยคนนี้เอาเท่ากับหกเลยยกบล็อกไปเลย
อุ้ยยกบล็อกมาเลยเท่ากับหกมาเลยค่ะ
เลยตัวลายเสือ
ดี หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ D Dog หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะเท่ากับหกคือยกบล็อกนะเหลืออีกไม่เยอะแล้ว
เหลืออีกเออไม่เยอะแล้วจริงด้วย
จริง
จริงโอ้โหเป็ดสุด
ตัวตัวนี้ไม่เข้าไทยยังไม่เข้าไทยได้เล่นก่อนทุกคนเลยนี่คือเป็ดนี่คือเป็ดเลยนะครับนี่คือเป็ดเลยแล้วก็
จริงค่ะนี่คือเป็ด ไม่แล้วไม่ไรนะดู
ใครสายปักกี้นะ
มีห่างนะคะมีห่างน้องนะคะ
น่าไปเก็บมากน่ารักมากน่ารักมาก
ปักกี้เดี๋ยวนี้เขาทำดีเนาะ
ใช่ยังไม่เคยเห็นใครขายเลยเพราะว่ามันยังไม่เข้ามาครับ
ดูดูหน้าของคุณพี่เขาก่อนนะคะดูเขาชื่นชมนะคะคนไทยคนแรกยืนหนึ่งสุด
เหลือแค่สามสิบตัวสุดท้ายนะครับ
ดีด็อกหนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ
ตัวละเจ็ดร้อยยี่สิบนะราคามันสูงนิดนึงค่ะ
ดีด็อกหนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ
แต่ก็คุ้มค่ากับการที่เราจะมีความสุขกับน้อง
จริง แม่แม่ไม่ต้องไปห่วงอะไรเลยนะอันนี้คือได้แน่นอน
สีชมพูก็น่ารักมากดูดิ
จริงสีเขาทำถูกมากเขาบอกแมวส้มแมวส้มก็จะแบบดื้อนิดๆนะคะ
แมวส้ม
มีกระดิ่งทุกตัวเลยอ่ะ
เออใช่ใช่ แม่ดูฟังเสียง
แมวดำ
เป็นแบบ
สามสี
ไปตั้งหน้าร้านได้เลยเป็นแมวกงแมวกวักอะไรก็ได้เนี่ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยเรียกทรัพย์เรียกโชค
ดีด็อกหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะเหลือยี่สิบหกตัวสุดท้ายหมดแล้วนะ
อุ้ย
ยี่สิบหกตัวแล้ว
ยี่สิบหกตัวสุดท้าย
ยกบล็อกเท่ากับหกมาเลยค่ะดีด็อกหนึ่งเก้าเจ็ด ดีด็อกหนึ่งเก้าเจ็ดเท่ากับหกมาเลยคุณแม่ส้มน่ารักมากเขาบอก
กูครั้งที่แล้วเราขายเท่าไหร่เนาะ
ฮาโลวีนยังไม่มาจ้า
ใช่ นี่
ไม่จำไม่ได้อ่ะ เท่าไหร่นะครั้งที่เราขาย
ส้มค่ะ
ดีด็อกหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะใครเอาพิมพ์ได้
เท่าไหร่นะ
มีหางด้วย
เลยค่ะ
แม่หนูบอกก่อนนะว่ายังไม่เข้าไทยนะคะ
นี่สี่ร้อย
ใช่ครับ
รอสบู่กับกันแดดใส
สบู่
เดี่ยวเดี่ยว
แม่เขาถามสบู่เยอะมาก
ฮะ ตอนนี้เหรอ
พี่เดียพี่เดีย
เดี่ยว
ตัวนี้น่ารักจริงๆค่ะจริงค่ะคุณพลอยคุณพลอยเอฟหรือยังคะดีด็อกหนึ่งเก้าเจ็ดนะ
ดีด็อกหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะ
พี่บุ๋มเลือกเออพี่พี่จุ๋มเลือกสีไหนคะ ขอหนึ่งสี
จุ๋ม จุ๋มต้องแมวเทาอยู่แล้ว
อุ๊ยมีคนเอายกบล็อกด้วยน่ารักจังเลยครับ
อุ้ย ยกบล็อกเท่ากับหกมาได้เลยค่ะ
ราคาเจ็ดร้อยยี่สิบครับก่อนทุกคนเลยเพราะว่าเพิ่งออกที่เมืองนอกยังไม่เข้าไทยนะครับ
จริง
พี่เก่ง
เหลือแค่ยี่สิบหกตัว ดี หนึ่งเก้าเจ็ดครับ ดีหนึ่งเก้าเจ็ด
สบู่เรามีของปะ
เจ็ดร้อยยี่สิบบาท
อะไรนะ โอ้
น้องคือตุ๊กตาล้มลุกปักกี้นะครับ
แยกมาเลยเหรอ
ขายเท่าไหร่ดีอะไม่เอาหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อพลอยมีแล้วค่ะคุณพลอยเลิศสุด
ขายขายเป็นก้อนเดียว
คุณพลอยต้องมีอีกหรือเปล่าคะแมวมันขี้เหงานะแมวมันต้องอยู่ด้วยกันแบบเออแมวมันต้องหาเพื่อนอยู่จริง
นะคะ
จริง ไม่ใช่คู่ค่ะฝูงค่ะต้องอยู่เป็นฝูง
โอเคค่ะ
ยกไปเลยไหมคะ
เท่ากับหกได้เลยค่ะ
ตัวอย่างมีไหมพี่เก่ง
แมวมันจะชอบหาเพื่อนนะคะ
อ๋อเจอแล้ว
ชื่อน้องส้ม น้องน้องดาร์กน้องไวท์อะไรอย่างเงี้ย
สบู่ใครรอโปร
อุ๊ย เขาถามเยอะมากประมาณหมื่นคอมเมนต์เมื่อกี้
ร้อยห้าเก้าไม่ขายวันนี้ใครเอาเอาไป
นี่ระบบเดียวกันหรือเปล่า
เก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทสบู่ศูนย์หนึ่งใครเอาพิมพ์ได้เลยถ้าเกิดใครรอสบู่เอามาเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ไม่ถึงร้อยวันนี้คือแบบหั่นทุกราคา
หั่นทุกออเดอร์
ถูกต้องหั่นคอพี่นนท์ไปด้วย
ได้หมดเอาให้คนอื่นกดกันเลย
ให้เก้าสิบห้าบาทละกันทุ่นๆไป
อุ๊ย
สบู่ศูนย์หนึ่งพิมพ์ได้เลยค่ะ
ขา
ห้าเก้าสิบห้าบาทไปใครเอาพิมพ์ได้เลยสบู่ศูนย์หนึ่ง ปักกี้ไม่มีใครเอาหรอเหลือเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เหลือกี่ตัวดีหนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ
เลขอะไรนะ หนึ่งเก้าเจ็ด
สบู่คือปกตินะ
ใช่
สบู่ก็แถมมาสี่ฟอง
ยี่สิบตัวสุดท้าย
ยี่สิบตัว
สุดท้ายแล้ว
ยี่สิบตัวสุดท้ายแล้ว
ก่อนเขาก่อนใครนะ
สบู่กดได้เลยนะ
จริง
น่ารักเนอะพี่จุ๋มเนาะ
คะตั้งไว้ที่ห้าสิบก้อนค่ะ
น่ารักมาก แล้วมันแบบเด้งๆอย่างเงี้ย
ถ้าสมมติว่านั่งทำงานอย่างเงี้ย
เอาไปตั้งไว้
อืม
อืมบ่นนะ
เนาะ
เครียดๆอ่ะ
อืมจะเอายังไงจะเอายังไง
อ่า
อื
อืมอืมอันนี้เป็นการระบายความเครียด
ม พีทสั่งมากเหรอพีทพีทสั่งได้ไหม
เออเออเออ
พีทสั่งทำไม ทำไมพีทมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราเก็บกดกัน
น่าจะอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำ
ดี หนึ่งเก้าเจ็ด นะครับ ดี หนึ่งเก้าเจ็ด นะ ราคาดีสุด
เหลือแค่ยี่สิบตัว
เหลือแค่ยี่สิบตัวสุดท้าย
ตุ๊กตุ๊ก
ไปแล้วนี่สบู่รหัสอะไรอ่ะแม่สบู่
ให้ตั้งเทมเลยไหมคะ
ได้จ้า
สบู่ชุดหนึ่ง
สบู่วันนี้เก้าสิบห้าบาทค่ะ
สบู่เก้าสิบห้าบาทพอวันนี้ตัวนี้นะคะสบู่ของหนูเองนะแล้วก็ตัวนี้หนูใช้จริงใช้พี่พีบอกไปซิสบู่หนูใช้ยังไงบ้างคะ
ใช้ถูหน้าครับใช้ทุกวันแล้วก็มีถุงอย่างเงี้ยแหละอยู่ที่ห้องน้ำทุกห้องที่เราเข้าด้วยกัน
จริงๆแล้วหนูบอกเลยว่า
เอ๊ะ
เข้ามาทำไมด้วยกัน
สบู่อันเนี้ย
เข้ามาทำไม
แปรงฟันพี่นนท์แปรงฟัน
เราเข้าด้วยกันแปรงฟันล้างมือ
อ๋อ
โอ้ยคิดดีไม่ได้เลย
น่าจะแค้นชีส
จุ่มนี่แค่นั้นเนี่ย
รหัสอะไรนะคะพี่บุ๋มสบู่หนึ่งเหรอ
สบู่ศูนย์หนึ่งค่ะใครรอโปรวันนี้โปรให้ก็คือสบู่ศูนย์หนึ่งแบบนี้เลยนะคะใครเอาพิมพ์ได้เลย
อ๋อสบู่ศูนย์หนึ่ง เก้าสิบห้าบาท ได้ที่ตีฟองไปด้วยนะคะ เก้าสิบห้าบาทสบู่ศูนย์หนึ่ง
ต้องพิมพ์ต้องเขียนคำว่าสบู่ด้วยสบู่ศูนย์หนึ่งใช่สบู่ใช้ดีมากคนแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะตัวนี้นะมันจะมีตัวของ
อืม
Apple Stem Cell อยู่นะคะแล้วก็ตัวของคอลลาเจนผสมอยู่อันเนี้ยช่วยเรื่องให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะใครเอาก็กดได้เลยสบู่ศูนย์หนึ่งให้ที่ตีฟองไปด้วยนะคะ
เมื่อกี้เขาถามกันแดดเอาอีกไหมแม่ ไม่เอาละ
ได้ก้อนเดียวเก้าสิบห้าบาทคุณนาปกติขายหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
กระเป๋า power puff หมดแล้วนะครับ
ขอปักกี้ตั้งแต่ต้นเลยปักกี้ไม่ใช่อันนี้หรอ
ปักกี้หนึ่ง
เปรี้ยวมาก
ฟอเรสเหรอ แม่ยังไม่เปิดฮุนเกิลเลยเหรอ
ยัง
ตื่นเต้นแล้วนะ
แม่เอาปักกี้ไหน
ปักกี้ไหน
ขอปักกี้ตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วค่ะเริ่มง่วงแล้วปัก
ปักกี้ก็มีเมื่อกี้ไง
อุ๊ย
กี้ไหนอะ
เขาเพิ่งเข้ามาหรือเปล่า
พี่นนท์ได้เหรอคะน้ำ
ฮะยังครับไม่เป็นไร เดี๋ยวลอง
น่ารักมาก
เดี๋ยวพี่นนท์กับพี่เก่งเหรอ
ใช่ใช่
คุณพี่ไม่เอาใช่ไหมคะ
เออพี่จุ๋มอันนี้เสือไม่ได้
เขาให้ผม
ของใครนี่โกโก้ของใครนี่
เอาเนาะ
ไม่รู้
หนูมีหนึ่งโกโก้
ฮะ
ของใครอีกไม่รู้หนูมีหนึ่งโกโก้
เหรอ
แต่ว่าไม่รู้อ่ะ
เออฟัง
เดี๋ยวรอเขาไม่รู้เหมือนกัน
ฟังเก็บ
แปดร้อยห้าสิบ
ฟังในถุงที่โรงเรียนอะไรกันคะ
มีสองตัว
อืมเอาไว้เก็บ
แปดร้อยห้าสิบ
อันนี้คนถามหาเยอะมากนะเป็น AirPods กระเป๋า
D หนึ่งเก้าศูนย์ D Dog หนึ่งเก้าศูนย์มีสองอันค่ะ
ใส่ ใส่ earphone ได้
โคตรน่ารัก
จริง
D Dog หนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ
คุมได้น้ำไปยังเนี่ย
ยังฝ้ายทำอยู่
ฟังทำอยู่ น่ารัก มากค่ะ
D Dog หนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ ลิปพี่พี่พีก็ไม่เคาะโปรให้งงมาก
Twinkle
ใช่ได้ซื้อมาเมื่อเช้านี้
ไม่ไปเหรอ
กินเลย
แม่อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะเรียบร้อย
ไปแล้วหมดแล้ว
เรียบร้อยไวมาก
พิมพ์ติดกันนะสบู่ห้าก้อนพิมพ์สบู่เอาไปเราใช้ได้เลยถูหน้าถูตัว
สบู่ศูนย์หนึ่ง
ถูได้หมด ต่อไป
ใช่นะเมื่อกี้ว้ายมาแล้ว Twinkle Twinkle
พี่พีเขาขอโปรลิปอะมีตัวอย่างลิปไหมขอให้เขาหน่อยดิ
อ๋อเขาขอปักกี้ฟอเรส
โอลิฟเหรอ
แม่แม่เห็นอะไรแวบๆป้ากล่องเหลืองๆเนี่ย
ไม่เก่ง โอลิฟไหมครับ
มีได้เลย
Twinkle มาแล้วค่ะอันนี้คือเข้ามาเมื่อวานล่าสุดแบบร้อนๆเลยกล่องร้อนๆเลย
เอาลิฟต์ก่อน ใช่
เสาวรส
อ๋อเขาด้วย
มาแล้ว
วิขายจุ่มเท่าไหร่ดีอะ
ของคุณพี่น้ำอะไรนะคะ
ชาไทยครับ
เขาขายกันเท่าไหร่ตอนเนี้ย
พันห้า
ชาไทย
เวอร์
สุดๆอ่ะให้พันสามอ่ะ
อยู่กับพ่อบ้าน
พี่นอนเขาขายกันเท่าไหร่จุ่มหนึ่งอะ
ตัวไหน
อุ้ยน่ารักมากนะตัวเนี้ยเมื่อวานที่เห็นนะ
มันไม่ใช่กล่องน้ำเงินใช่ไหม อ๋อมันตัวใหม่
ใช่
เป็นพวงกุญแจ
เข้าเมื่อวาน
ผมไม่ได้ดูเลยโอ้ไม่พี่ไม่เห็นราคาเลย
ก่อนเขาก่อนใคร พวง Powerpuff Girl
ต่อต่อ
สี่สิบนาที
หรอ
อืม
C C หนึ่งหนึ่ง
เมื่อคืน
เจ็ดร้อยยี่สิบบาท Powerpuff Girl พวงกุญแจครับ
ได้
อันนี้คือเข้ามาเมื่อวาน ล่าสุด Twinkle
หาของไม่ได้เลย
หนูจะบอกว่าหมดตั้งแต่รอบสอง
หมดไวมาก
สิบเอ็ดโมงของหมดทุกช็อป
เก้าร้อยเก้าสิบ
มัน
ฮะ พี่เดีย
เท่าไหร่นะ
ไม่เห็นราคาป้าแม่ขาย
เก้าร้อยเก้าสิบ
เออ
ดีด็อกหนึ่งแปดแปดดีด็อกหนึ่งแปดแปดครับ
คนก็ตามหากันเลย
ใครรออยู่นะ
โอ้โห
เอฟไปขายต่อยังได้อยู่
แม่หนูบอกเลยนะว่าไม่มีราคานี้ค่ะหนูไม่เคยเห็นราคานี้เลยจริงๆฮาดา
น้องน่ารักมาก
โอ้ย
น้อง
หน้า
น้องน้องน้องคาดหัว
หน้าน้องอะ สีพีชมาก สีแบบแดงกล่ำ
จริงน้องเขินไงน้องเพิ่งออกมาเจอโลก
ดีด็อกหนึ่งแปดแปด
เอาออกจากกล่องไงเนาะ
เก้าร้อยเก้าสิบนะครับเก้าร้อยเก้าสิบใครรอพวง
อ๋อ
หุยดีมาก
กุญแจน้องทวิงเกิลอยู่นะครับ
สีเหลืองนี่สวยเนาะ
จริง
สวย
เหลืองมันอ่อนนะ
ไม่แล้วหนูดูในตอตอเขาพันกว่า
หรอคะ
จริง
น้ำค่ะ
นี่ค่ะ
ว่ากับเด็กเลยเนาะ
พันกว่าแล้วมาอะไรก่อนไม่มีค่ะเก้าร้อยเก้าสิบจริง
ไม่ถึงพันค่ะ
จริ
เก้าร้อยเก้าสิบ
งงงหนูงงเลยช็อกเลย งงเวอร์
มี Baby Three ราคาดีมากๆด้วยรอแป๊บหนึ่ง
รอนี้ก่อนสิคะ
เกริ่นเกริ่น เกริ่น
ซีเคซีเคซีเค
ไม่ไม่รู้อันนี้ไม่ใช่กล่องเนมไม่เกี่ยว รบกวนบอกพี่เก่งด้วย
น่ารักมาก
ตัวยีเสือได้เนี่ย
โอ้โห ไม่ตัวนี้น่ารักจริง
อืม
ดีด็อกหนึ่งแปดแปดค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาท เฮ้ย
นี่ เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย ขนลุก เฮ้ย
ฉันไม่เคยเห็น secret ที่ไหนมาก่อนเลย
ไม่ฟังนะ ดีนะไม่เอาบล็อกกู
เนรอดนะ
บอกเขาเลือกเองเหรอ
ใช่
ได้อีกแล้ว
แกะเร็ว
อุ้ยขนลุก
แล้วขาดตัวไหนอะ
อาทิตย์นี้
อุ้ย
โอ้
โอ้
ย
น่ารักเป็น
น่ารักมากน่ารัก
เฮ้ย
มามาทั้งมาจันเลยทีนี้
มาก
เฮ้ยขนลุก
พี่นนท์ พี่นนท์
ฮะ
หนูได้ secret อีกแล้วอ่ะ
เอาได้ได้ได้
เฮ้ย
ตัวขี้มูกไอเสือนี่นะ
ด
เก้าร้อยเก้าสิบดีหนึ่งแปดแปดนะครับ
ีดีแล้วแมวบล็อกกู
เป็นสุ่มไม่ใช่ตัวนี้นะคะ
ซีแพ
เป็นสุ่มนะ
ยังไม่เห็นมีใครมี secret
เว้ยเขาทำเขาใจ
ไม่มีไม่มีใครเอา
เลย
ใช่
ลงเลย
ไม่มีตัวนี้ถ้าสุ่มสุ่ม
เดี๋ยว
เป็นสุ่มนะคะ
ไม่ต้องลุ้นมา
โอ้โห
การ์ดสวยด้วย การ์ดเหมือนกันไหม
อุ้ยแตกแล้วว่า
ไม่เหมือนการ์ดไม่
การ์ดปกติมันจะเป็น
ไม่เป็นกระดาษ
โอ้โอ้สีมันไม่เหมือน
อ๋อ
มันเป็นแบบเป็น
กันสีเขตดูดิ
นี่อันนี้แบบหาว
เงาด้วยเหรอ
ขนมัน
ใช่ขนมันไม่เหมือนเพื่อนขนไม่ใช่เทมปุระ
ฉันก็ว่าการ์ดเขาแปลกๆ
การ์ดแบบว่า
เฮ้ย
คนไทยคนแรกนะตอนเนี้ยของจริงละ
คนแรกของจริง
เออ
ขอบคุณที่ไม่หยิบบล็อกเน
แล้วบล็อกในดอกจันไปด้วยนะ
ใช่ ไปลบออกดิเดีย
ไม่แต่ฉันก็ไม่ครบอยู่ดิเฮ้ยซ้ำเหรอ
ไม่แน่นะ
ตามเหรอ
ไม่
ไม่ซ้ำไม่
ไม่ไม่การ์ดมา
ซ้ำ
ซ้ำค่ะ
ซ้ำครับการ์ดมาซ้ำหรือเปล่า
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
มันมาซ้ำได้การ์ด
การ์ดเออ แกะแกะแกะ
ยังไม่มี
การ์ดน่าจะซ้ำได้
ตัวหนังสือยังไม่มีค่ะอืม
ดีหนึ่งแปดแปดปูจุ่มไหม
การ์ดจะเจออยู่ ฮะไม่เอาไม่เอา
จุ่มไหม
ก็ตัวหนังสือไง
แหมพี่เกดออกพี่นนท์ไม่ต่อเลยนะ
ฮะ
ออกแล้วโอเค
มันซ้ำไม่ผิวนะตัวหนังสือยังไม่ออกค่ะ
ยังไม่มีนี่ เฮ้ยเออการ์ดซ้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาอธิษฐาน
มันการ์ดซ้ำเฉย
เออ
กล่องบัคนะคะกล่องเนี้ย
กล่องมัด
ไม่เป็นไรหรอกได้ secret ละ
ตัว
บัฟเลย
สบายใจแล้วมัดก็ไม่เป็นไร
สมุดตัวสมุดก็น่ารักเนาะ
แล้วหนูขาดตัวไหน
ใช่หนูชอบตัวสมุด
เออตัวสมุดน่ารักเสือ
อะ
ขาดตัวไหน
เสือดูอยู่
พี่จุ๋มค่ะเอ้ย
ขาดตัวไหน
เอากล่องเนมา
เอาอีกแล้ว
เอ้ย
นี่ไงกล่อง
เพราะฉันขาดตัวหนึ่ง
เดี๋ยวได้ secret สองตัวทำไงดี
พี่นนท์อย่าบัฟไม่เอาอย่าแรงกับหนู
ขาดตัวนี้ขาดพระอาทิตย์ป่ะ
ทัก
เออพระอาทิตย์
โอ้โห ขาดพระอาทิตย์
พระอาทิตย์
ตัวแรง
วิธีสั่งคือทัก inbox เพจนะครับ
โอ้ย secret
ทักข้อความไปก่อนแล้วก็มาพิมพ์รหัสไหนปู่พูดซิทำไง
ทักแชทนะครับ ทักแชทก่อนนะครับผม
อ่า
เสร็จแล้วก็พิมพ์รหัสถ้าจะใส่จำนวนก็เท่ากับสองเท่ากับสามอะไรนี้ได้เลยครับ
อันนี้เหรอแมวไปแล้ว
ขนไม่เหมือนกันจริงด้วยอ่ะ
อะไรล่าล่าแคทอะไรไปหมดแล้วครับ
ใช่
ขน
เยอะด้วย
เกลี้ยงแล้ว
ขนมันไม่หยิกแบบอันนี้มันนิ่มแบบเหมือนลาบูบูเลย
หลายร้อยตัวไปหมดแล้ว
อันนี้ขนปูนะ
เฮ้ย
อันนี้เหมือนลาบู
ได้ครับขอบคุณครับ
ไม่แล้วในกลุ่มยังไม่มีใครลง
นี่
แสดงว่า
ต่อต่อก็ไม่มีใครลง
ได้ secret เฉย
คนไทยคนแรกจ้ะ อยู่ที่นี่จ้ะ
โอ้ยนี่นี่นี่ทำหน้าทำตาโอ้โห
ซีเคแตกแล้วนะคะ
สดสดพูดคำเดียวว่าสดสด
หนูไม่ได้หนูไม่ได้ทำให้คนในนี้ดูนะหนูทำให้คนบางคนดู
อุ้ย
มองแรงด้วย
แล้วประเด็นคือแกะบล็อกแรกปุ๊บ
มองแรงด้วย
ทำไมได้หวะ
secret แตกเลยจบ
เฮ้ยอันนี้หนูบอกก่อนนะว่าไม่ได้มีโรงงานทำ secret อยู่หลังบ้านนะคะทุกคนคือได้จริงๆแบบ
แล้วอย่ามาบอกว่า อุ๊ยเขาแกะบ่อยไม่จ้า
อุ๊ย มันมี
อันนี้บล็อก
นี่บล็อกแรก
มันมีกองที่แกะ
นะครับทุก
จ้า
ไปแล้ว
คน
อันนี้เก็บแล้วอันนี้กล่อง
แล้วก็แล้วก็ของพี่เมย์
ไอคิวแกะเมื่อวานฉันยังไม่นี่เลยจ้ะมา
ไม่
แต่ละของนี้เอาอันไหน
อันนี้แกะแล้วอันนี้ของเน
นังเน่
ว้าว เอาละ ไม่หรอก
ขาดขาดพระอาทิตย์ต้องเอาออกปะไม่รู้ต้องเอาออกกี่ตัว
ปัดพระอาทิตย์
ต้องเอาออกค่ะเดี๋ยวเราเอากัน
ชก
ไม่เอาออกต้องตัดออกก่อนปะ
ตัด ฮะ
พระอาทิตย์เป็นยังไงอะแน่น
ไม่อันนี้อันอันอันเมื่อกี้ออกแล้วแต่อันนี้จะหาต่อ
แน่นเพราะว่ามันใหญ่
นี่ไงแน่น
จะหาต่อ
ปวดฉี่แน่เลยค่ะ พี่เก่ง
เออ
ฮะ
หนักหัว
เก็บปวดฉี่
ไม่ถ้าแกะไม่หมดมันก็อาจจะมี secret ที่ไม่ได้แกะไงกล่องเน
นี่แล้วกัน
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
เปิดมาปุ๊บที
ปวดหัวเลยอ่ะ ปวดหัวเลยอ่ะได้ secret อีกอ่ะ
ยอด
เออจริงรหัสอะไรนะคะทุกคนหนูลืม ดีด็อกหนึ่งแปดแปดค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาท
จะหมดแล้วนะเหลือสี่สิบตัว
เอ้ยได้พระอาทิตย์เลยอ่ะ
นี่ไงเพราะมันเป็นบล็อกของเนเข้าใจปะ
เอาออกแค่ตัวเดียวพอ แต่ตัวนี้ก็แน่นนะเน
ใช่
เต็มเลย
จับเอง
เนค่ะเนไม่ได้เคลมผ้าพี เนเคลม secret ค่ะ
พี่แกงไปกินข้าวก่อนได้เลยค่ะ เออแต่อันนี้มันแน่นหัวนะ
อาจจะเป็น secret
พี่พีทอย่าง เดี๋ยวหนูโดนอีก
ครบแล้วอ่ะพี่มือไม่มากอ่ะพี่บุ๋มอ่ะ
เฮ้ย
ยอมอ่ะ
มันมีแผงหวยปะจะให้พี่บุ๋มไปจิ้มสักหน่อย
พี่นนท์พี่เก่งเอาออกยัง ขอบคุณค่ะเฮ้ยตัวนี้แน่นอะ
จริงมันแน่นหัว
เอาอีกตัวไหม ขอออกสองตัว
ไม่ดีนะถ้ามันจะเป็นอีกอ่ะ
ไม่ใช่แล้วเบะเบะปากแล้ว
ไม่ใช่หรอ
โผผูกหัวกระบาล
ต้องมาเฝ้า ต้องมาเฝ้านี่เนี่ยเขาเขาเคลม
พี่เก่งพี่เก่งรอดู
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่แกง
เลย
ไม่ได้ค่ะพี่เก่งของเนอะ
เมื่อวานเนยังมั่นอยู่เลย
อุ้ย
ไม่หรือว่าหนูทำดอกจันผิด
อ่ะ
ใครเอาเลยสามสิบหกจุ่มสุดท้ายค่ะใครเอาเลยสามสิบหกจุ่มสุดท้ายนะคะสำหรับน้องดาวนะรหัสคือ
ผิดกล่องอะ ดีด็อกหนึ่งแปดแปด
ดี ด็อกหนึ่งแปดแปด นี่เราคืนไอ้นั่นให้ให้พี่เกดพี่นนท์ไปปะเนี่ยร้อนอีกแล้ว
คืนไปทำแอร์ร้อนอีกแล้ว
ร้อนอีกแล้วค่ะทุกคนร้อนนะคะ
ฟังร้อนอีกแล้ว
ฟาง
รีโมทอยู่ใครครับ
ดีด็อกหนึ่งแปดแปดนะคะ
ไม่มันเปิดประตูเยอะ
ตัวนี้
เดี๋ยวนะ
ใครเอาพิมพ์ได้เลย
ดีด็อก เขาบอกหยิบแม่นมากดีด็อกหนึ่งแปดแปดค่ะ
แต่จริงหยิบแม่นจริงอ่ะพาทิตย์พาทิตย์
เก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณแม่ไปเช็คราคาได้เลยตอนนี้คือพัน up ทุกทุกร้าน ดีด็อกหนึ่งแปดแปดถ้ายกบล็อกเท่ากับเท่าไหร่นะลืมหกหกได้เลยค่ะดีด็อกหนึ่งแปดแปดเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณแม่เป็นคนไทยคนแรก
ที่
ที่มีอันนี้
ถูกต้อง
แล้วก็อาจจะได้ secret ไปด้วยเพราะว่ากล่องเนก็ยังไม่ได้เปิดไปหนูพูดได้เลยว่ากล่องเนมี secret ทุกกล่อง
ไม่ไม่ไม่
เกมอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ดีมูก็คือพี่บุ๋มแกะของเนก็คือได้ secret อุ้ย
แต่จะบอกว่าของเราอ่ะ
ดีด็อกหนึ่งแปดแปดเก้าร้อยเก้าสิบบาทใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ
ของเราลุ้น secret อยู่แล้วเพราะเรามาหลายทาง
เหลือแค่ยี่สิบกว่าตัวสุดท้ายนะครับ
ใช่
เหลือแค่ยี่สิบกว่าตัวสุดท้ายน้อง ได้ห้อยน้องก่อน
อุ้ยยี่สิบตัวลุ้น secret แน่นอน
แม่เรามาจากหลายที่หลายทางนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะได้แน่นอน
พี่จุ๋ม
เก้าร้อยเก้าสิบ
secret
เท่านั้น D Dog หนึ่ง
ไปต่อ
หนึ่งแปดแปด
แปดแปด D Dog หนึ่งแปดแปด นะครับ ใครจะเอา มาตามสัญญา
เฮ้ยป้างป้างอย่าเสียงดัง
ว่าเรามี Baby Three อะไรบ้าง Baby Three ที่มีวันนี้คือ Baby Three วี หนึ่ง
พีคมากอะ
ที่เป็นตัวตาขยับได้ ตาร้องไห้และตาโมโหนะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ แล้วราคาที่ได้วันนี้แบบที่บอกสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา
ไอคิวต้องกรีดแน่เลยอะ
เราขายไม่ถึงสามร้อยบาท
จริง
ขายไปหวัง
วันนี้ขายแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะครับ
ถ้าเกิดเห็นก็กรีด
V วี หนึ่ง นะ วี หนึ่ง สองร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ราคาดีมากของวัน
ไม่ได้แต่ได้ซีเกียร
จริง
นี้
บล็อกหนึ่ง
ซี หกศูนย์ห้า ใครจะเอา Baby Tree วี หนึ่ง นะ
ไม่ถึงสามร้อย
สองร้อยเก้าสิบเก้า
ซื้อตอนออกใหม่ๆเท่าไหร่สี่
สี่ห้าร้อย
สี่ร้อยห้า
โอ้ย
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ห้าร้อยค่ะตัวเนี้ย
ประมาณห้าร้อยอืม
เพราะคน เล่นเยอะ
Baby Tree วี หนึ่ง ราคาดีมาก ซี หกศูนย์ห้า นะครับ เมื่อกี้ใครถามว่าอยากรอ Baby Tree เอามาให้แล้วนะ
เจ้าแม่ซีเคสุด
คุณอะไรนะต้องพิมพ์รหัสด้วยนะคะ
ซี หกศูนย์ห้า ราคาดีสุด
ใช่ใช่
ๆคุณแม่
ๆสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
คุณแม่พิมพ์รหัสนะ
จะเอายกบล็อก ตัวนี้จะเอายกบล็อก
หกเท่ากับแปด
เท่ากับแปด พิมพ์เท่ากับแปดนะครับ ซี หกศูนย์ห้า นะ ราคาดีมาก ยัง F กันมาเรื่อยๆอยู่เลย
สบายใจแล้ว
ใครอยากได้ตัว Baby Tree วี หนึ่ง นะ มาแล้วนะ ของกว่าจะมานะครับ แล้วราคาดีมากไม่ถึง สามร้อย บาทตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้า
คุณนนท์หิวข้าวไหมคะ
บาท สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ เป็นตัวเวอร์ชันอัปเกรดลูกตาแล้วนะครับ ขยับได้ ตาขยับได้ C Cat หกศูนย์ห้า ครับ C Cat หกศูนย์ห้า
หาจากไหนอะไม่ถึงสามร้อย
จริงๆ สองร้อยเก้าสิบเก้า
เอาไปขายต่อ
บาทเท่านั้น
จริงค่ะพี่จุ๋มเราเราซื้อแม้แล้วเราไปเปิดข้างหน้ากัน
<laughs> เนาะ แล้วไม่เราเอาไปตั้งไหมแบบ ขำๆนะสามร้อย
จริง
อุ้ย
ยี่สิบ
จร
ไปไว
อย่างเงี้ยิ
ง
มาก
สามร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยเนาะ
จริง จริง
ไม่ได้หลอกคือราคาที่ให้เป็น
สามร้อยห้าสิบบาท
หัวราคาดีมาก
ราคาที่ดีมาก แล้วก็ ยัง F กันมาเรื่อยๆนะ C หกศูนย์ห้า นะ C หกศูนย์ห้า สองร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น
ใครขโมย
น้องมีหลายสายพันธุ์นะครับ
ลายใส่
เออเออ
น้องมีแพนด้า
พูดสงงเลยหลายสายพันธุ์
นี่ไง
แพนด้าจิ้งจอกกระต่าย
มีกระตุยเออจิ้งจอกช้างหมีแพนด้า
ขอรหัสปีศาจ
หมูแมว
แล้วตาตาต้องไปลุ้นเอานะ
แมว
ครับ
อะไรปู่จะทำอะไร
ไม่
เปล่าเปล่าเปล่า
<laughs> เป็นตัว
อันนี้วีไหนเนี่ย
เอาเลยเลย อันนี้ใครถาม วี สาม นะครับ C สองสี่ศูนย์
อืม
สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ
Happy happy happy
ได้ secret และ
สอง
happy
เออ happy เหมือนกัน
อันนี้มี วี สาม นะครับ C สองสี่ศูนย์
คุณได้แค่ชีสอะ
นะครับสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ไป
นี่นะครับ
เขาได้ชีเขาก็ดีใจแล้ว
สองร้อยเก้าสิบเก้า วันนี้ราคาพิเศษจริงๆ ตัว Baby Tree วี หนึ่ง นะ เพิ่งกลับเข้ามา แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ตาขยับได้แล้ว เพราะว่ารุ่นแรกๆตาขยับไม่ได้นะครับ
สองสี่ศูนย์มีมาเฮ้ยพี่นนท์
ตาเป็นสุ่มนะครับ
ตาเป็นสุ่มนะครับ
มีสี่แบบนะครับ
สี่หกศูนย์ห้านะ สี่หกศูนย์ห้า โอเค เดี๋ยวจะเวียนตัวราคาดีๆให้
ครับ ใครถาม
เรื่อยๆ
ใครถาม Baby ที วี สาม นะครับ C สองสี่ศูนย์ สี่ร้อยเก้าสิบ เป็นสุ่มนะครับ ยกบล็อก C หกร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย แต่ถ้าเป็นเดี่ยว C สองสี่ศูนย์ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ
จริงป่ะเนี่ย ไอ้นี้ราคานี้วันนี้เหรอ
อร่อยไหม ใช่
จะบอกว่าเราได้ตัว ตัวนี้มาราคาดีมาก
ไซโคเพชร
ราคาดีมาก น้องตาบ้อง